สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Malayapril นะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินอาหารอินเดีย เฮ้ย อินเดีย เฮ้ย ถูกแล้ว เฮ้ย
ต้องเล่นใหญ่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้อ๋อพอใจแล้วพอใจแล้ว
พอใจไหม พอใจไหมคะ
เป็นการเปิดคลิปที่อลังการมากวันนี้เราจะไปกินอาหารอินเดียกันนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้เมื่อกี้เราโทรไปจองกี่คิวนะ
ใช่จองกับบัง ซึ่งบังก็คือคนนี้นะคะ บังเตอร์
อะไรวะ
บางคนนี้แหละค่ะที่ปักหมุดผิดอะค่ะ ไม่ให้เราไปร้านนะคะ
ข้ามไปข้ามมา
เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันดีกว่า
Don't you worry about me, baby. I have everything I need. If you care about me, baby, tell me why you chose to leave. Do you really think you know me? Do you think you have me all figured out? I'm so happy that I'm not with you. Oh no. You think you know me, you ain't.
ดูหน้ากูหน่อย
มาแล้วค่ะ พร้อมทานหรือยังคะ
ยังจ้า
พร้อมทานหรือยังคะ ดื่มน้ำอมฤต นามัสเต
มา
อ่ะให้ชิมก่อนได้ชิมก่อน กินยังไง แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เพราะว่ามันน่าจะต้องแบบว่า
ใส่เยอะไหมอะแล้วอันนี้ตักอย่างนี้เลยเหรอ
มันต้องแยกกันหรือเปล่าว่าแบบ
มันต้องแบบใส่หมดเลย
เอาจริงเหรอ รวมกันเหรอ
ใช่ที่เห็นใน TikTok
อุ้ยอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้มันไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ให้อยู่แล้วใช่ปะอ๋อถ้าจะเพิ่มแล้วแต่จะ
เติมได้อะ
อันนี้คือความ
add
แต่ไม่รู้นะว่ารสเป็น
ปัง
สรุปเผ็ดอีดอก
ยังไง
อ่ะน้องปีเตอร์ เริ่มยังคะหนึ่งสองสามรสชาติเป็นยังไงอะ
ก็ให้แบบชิมคนละอย่าง
เป็นรสชาติไหมเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ไม่อร่อย เป็นยังไงเตอร์ ช็อต feel เป็นยังไงจ๊ะ
แปลก
อ่ะมันมีรสชาติเป็นยังไง เค็มหวาน
มันมีเค็ม
เค็มนำ
เผ็ด เค็มเผ็ดมันมีเหมือนมันฝรั่งอยู่ข้างใน
กินเหมือนแบบเรียนมานะคะ เหมือนแบบจบจากอินเดีย
จริงเหรอ
กินเหมือนเรียนมา ไม่กิน
อุ้ยกูมีความรู้สึกว่าซอสที่เป็นสีแดงอ่ะจะอร่อยเว้ย เผ็ดเผ็ด
บังบิดปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้
เฮ้ยมันทำอย่างนี้ว่ายูทูบเบอร์อะยูทูบเบอร์ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อ้าว ได้เหรอ ทำไมกลิ่นมันเหมือนแบบซีฟู้ดเลยอ่ะ
เหมือนเดิม
<laughs> ไม่
กลิ่นเหมือนซีฟู้ดเลยมันต้องใส่เยอะไหมอ่ะ
อุ๊ย ซอสมันเหมือนไอ้นี่เลยเด้อซอสพิซซ่าเด้อสีแดงอะ
นี่ค่ะทุกคน มันกินหมดอะไรปะ
กินทั้งอันเลย
มึงกูเป็นคนที่ไม่กล้าชิมอะไรแบบนี้
อ๋อมันได้อยู่นะ
มีมันไหม
เหมือนกินซีฟู้ดอ่ะ
ไม่มีโปรตีน
อีใหม่กินเลยอย่าทิ้งเพื่อนอีดอก
กูแดกต่อแล้วไม่
มีกลิ่นเครื่องเทศ
เฮ้ยแต่แสดงว่าอร่อยใช่ไหม
เปรี้ยวๆเนาะ
อันนี้ล่ะอันนี้
มันแปลกๆแต่มันก็
เป็น
อร่อยนะ
รสชาติยังไงครับ
แต่นี้ว่าอร่อยนะ
ชิมเลย
ว่าอร่อย
มันเป็นรสชาติเหมือนเราไม่เคยกินแบบนี้ปะ
อันนี้เหมือนมัน
ใช่
มึงโชว์เขาก่อนดีตอนมึงกิน
พี่ใหม่ปีเตอร์คู่จิ้น ให้เด็กมันจิ้นหน่อยกินให้เด็กมันดู
อร่อยนะ
แปลว่าอร่อยเหรอ
อร่อยอยู่นะแล้วก็ขำ
มีเค็มตรงปลาย
อันนี้มันทำง่ายสุด
ไม่กูว่าชิ้นที่กูกินมันเป็นซอสมีซอสสีแดงๆเยอะเกิน
อืม
อยากจะอร่อยกับเพื่อน
ซอสมันเหมือนน้ำไอ้นี่เลยอะน้ำใบบัวบกเนี่ย
อ่ะลองชิมซอสเพียวๆซีพี่เมย์แล้ว
พี่เม
เลยเห
อธิบาย
ย์
รอชิมยังไงอะใส่ช้อน
แต่ละรส เอาช้อนไง
ไม่คล้ายๆเลยป้าน้ำจิ้มไหมเนี่ยข้าวหมกไก่อะ
เหรอ
อิสลามไงมันเป็นอิสลามมันกินแต่ข้าวหมกไก่อะค่ะมันก็เลยรู้
มันเป็นอ๋อเหรอ เอาแต่เรากินข้าวหมกสั่งข้าวหมกเนื้อไปนะกินได้ไหมข้าวหมกหมู <laughs> เราเลย
ไม่มาไม่ถือ
อีป๊อปมึงเชี่ยนะเอาดี
อันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไร
ทุกคนอันนี้สีเขียว
เขียว
มันกลิ่น
เขามองไม่เห็นอะ
มันไม่มันกลิ่นเขียวๆกลิ่นมันมี
เมหก
ๆอืม
เขียวเลย
เมย์หรือเมย์หรือเตอร์นะ
เม เขียวเขามองไม่เห็นหรอกมึงเขามองไม่เห็น
อุ๊ย
มันเป็นสีเขียว
อืม
อร่อยปะ
ถ้ากินเพียวๆอะกินไม่ได้ <laughs> มึงแต่ถ้ากินอันเนี้ยกินน้ำมันเฉยๆกินไม่ได้
ลองกินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยกินเพราะน้ำจิ้มหรือเพราะอะไรวะ
อันนี้เป็นอันนี้สีส้มนะน้ำสีส้ม
ทำไมหน้ากูไม่เป็นอย่างนี้ตอนถ่ายรูปเมื่อกี้
มันร้อน อะไรกินแค่น้ำ
มัน
อืม
เย็นอะเนาะ
ไม่ได้
และอันเนี้ย
อย่าหาอันนี้ มันเป็นกลิ่นเครื่องเทศอะแล้วมันเป็นเปรี้ยวๆอะ
ไม่ค่อย เหมือนแบบเป็นผักอะเหมือนเป็นแค่ผักกับน้ำอะ
อันนี้เหม็นเขียว เอออันนี้เหม็นเขียวมาก
มันเป็นผักปั่นหรือเปล่าวะ
แล้วเป็นแบบเอาใยออกเอากากออก มันอร่อยเพราะอันนี้ปะเนี่ยที่มันเป็นกระป๋อง
ไม่มันจะมีซอสสีแดงๆเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เออ
ดีนะสั่งข้าวหมกไก่
แต่ว่าไม่ต้องปรุงอร่อยสุดละ
จริงเหรอ อุ้ยขอกินกากๆมันตรงนี้ได้ปะ
เปรี้ยว อันหนึ่งแล้วก็หายไปเลย20 นาที
มันเป็นไก่อบนะคะเหมือนแบบเป็นไก่
งามมาก
มันไม่ใช่ไก่ย่างหรอ
ย่างไก่อบเออมันเป็น feel นั่นแหละทั้งอบหรือย่างแต่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงต้องลองชิม
เป็น feel ไก่แดง มันเดี๋ยวลองมาชิมดูว่าแบบเครื่องเทศมันจะเป็นกลิ่นยังไงอะไรยังไง
ขาวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เก็บโต๊ะ น่ากินแล้วอ่ะเอาเวอร์ไหมเล่นใหญ่
แบบสีมันแดงๆเนาะ
กลัวคุณต่อยของจริงอีดาว กลัวฉีดยาอีดาว มาเอาจานมา
เออ
เดี๋ยวเราหั่นให้แล้วเราก็จะเอาไปเลยชิ้นหนึ่ง
เนี่ย
มันเหมือนไก่อันนี้เลยอ่ะ
เหมือนไก่แดงอะมึง
เออเหมือนไก่แดงอ่ะไก่แดงข้างทางอ่ะ
ไก่แดง 5 บาท
ไก่แบบบ้านเรา
กลิ่นแบบใช่เลย
เอาไปเลยใหม่เดี๋ยวไม่เลย
มันหอมมากเลยมึงไก่ย่างบ้านเฮานะนี่
มัน
อันนี้รสชาติเหมือนกะหล่ำม่วง
อร่อยนะอุ๊ย
กิมจิด้วยนะทุกคน
เวลากลืนเข้าไปมันรู้สึกเหมือนแบบมีพริกไทยอ่ะพริกไทยอยู่ในคออ่ะ
ต้องกลืนอีก
กลืนอะเป็นไง
พริกไทยอยู่ในคอ
เร็วลองเร็ว
นี่คือหอม
ก็มันถ้ามีน้ำจิ้มจะนัวๆเลย
คิดว่าน้ำจิ้มมาทีหลัง
ไม่กินกับอะไรวะแกงเหรอ
กินหมดแล้วน้ำจิ้มค่อยมาอย่างเงี้ยหรอ
กินข้าวไป
คือถ้าแกงมาทีแล้วมาตะบะมาทีเอ้ยไม่ใช่มาตะบะอะไรนะ โรตีมาที
อู้ทำไมนานจัง
ก็แป้งนาน
อีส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 
ไม่โฟกัสเลยอ่ะ
หน้าอีสมาก เพราะมันโฟกัสหน้าวาวา
นี่ไงโฟกัสแล้ว เอ้า
มาแล้วค่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
หมกข้าวหมกไก่
แป้งนะเออข้าวหมก
แป้งนาน แป้งนาน
ข้าวหมกแพ้ข้าวหมกไก่
อันนี้ข้าวหมกแพ้
เพราะวันนี้ข้าวหมกแพะใช่ปะ
อันนี้ข้าวหมกไก่นะคะ
มาแล้ว
นาน
สารพัด
มารวมกันนะคีมา
ครับ
garlic ชีส
ฮะ
โอเคครับ
อะไรนะ
มันรวมกันมี
พี่ป๊อป
อ๋อ
กระเทียม
แล้วเขาบอก
สั่งไปแบบไม่คิดเพราะว่าหิว ต้องชิมหรออันนี้คือเราสั่งแป้งนานมาแบบหลายๆรสนะคะรวมกันมันก็เลยแบบเป็นชั้นๆนิดนึง
เหมือนมันรวม
มีชีสอ่ะข้างบนนี้กระเทียม
แต่มันน่ากินเนาะเหมือนโรตีเลยอะ
คนเดี๋ยวเราชิมให้เองทุกคน อะไรไม่รู้เปรี้ยวหวาน
ใครจะเอาข้าวหมกเอามา
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นรสชาติยังไง
เอาจานมา
อุ้ยร้อน
ใครจะเอาข้าวหมกเพื่อนๆเราจะตักให้
อุ้ยอยากลองข้าวหมกแพะ
เหมือนแบบ
เอาแพะหรือไก่
เหมือนแบบไก่เปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยผัดเปรี้ยวหวาน
เหมือนผัดเปรี้ยวหวาน
ตักให้แม่เลย
ขายแต่แบบสีมันจะไม่แบบเหมือน
แต่
มันต้อง
เท่าไหร่
แต่ออกเค็ม
คลุก
เหรอ
เค็มเปรี้ยวนิดนึง
ไม่เอาข้าวหมกเลย ทำกันฟู
อันนี้ข้าวหมกไก่นะคะทุกคน
ใช่อีกอันนึงคือข้าวหมก
ทำไมสีมันไม่เหลืองเลยทำไมข้าวหมกไก่ที่ขายตามตลาดสีมันเหลือง
อะไรนะ
จริงไม่เหมือนกันหรอกที่ดูเม็ดข้าวเขาด้วยนี่เม็ดข้าวเขาเรียวเห็นไหม
น่าจะเป็นเนื้อป่ะใช่ไหมตัวเราสั่งเนื้อใช่ป่ะ
อืม
ยาวๆเรียวๆเห็นไหมต่างจากข้าวหอมมะลิบ้านเรา
เฮ้ย จริงด้วย
ไม่มันคืออะไรวะ
เอามึงดูเขาหมดเลยเนี่ย
อ๋อรู้แล้ว
อ๋อ
ใส่อะไร
เป็นเหมือนเต้าหู้ปะ
ชีสชีส ชีสทุกอย่างไก่
คน เดี๋ยวจะลองชิมข้าวหมกแพะนะคะทุกคนข้าวแบบ
เนยปะ
เม็ดข้าวแบบยาวมากโอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็คือเนยกระเทียมเหรอ
ใช่
แล้วแบบนี้อะ
อืม มึงข้าวหมกแพะมันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินอ่ะ มึงกินแล้วขนลุกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะขนาดนั้นเลยเหรออร่อยหรือไม่อร่อย
มึง อ่ะ อ่ะมึงดูดิ
คนลุกคืออร่อย
จริงๆ
แต่อร่อยจริงอร่อยจริง
อะไรอ่ะ
มันเป็นรสชาติแปลกๆอ่ะเดี๋ยวจะลองอันนี้นะคะอันนี้
เข้าไปดิฟ
เราได้สั่งชีสมาเยอะไหม
ชิมดู
ชีสมันจะออกเปรี้ยวๆหรือว่า
สั่งอันเดียวเนี่ยหมดแล้วนี่ใช่ไหม
อร่อยไหม อันนี้แบบ รสชาติมันเปรี้ยวหวานเลยเนาะอาหารอินเดีย มันจะเป็นแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็แบบกลิ่นเครื่องเทศแบบขึ้นจมูกนิดนึง
เออห้ามพูด
แล้วรู้ป่าวว่าที่สั่งมาเนี่ยคือแบบไม่รู้จักชื่อเมนูนะก็คือจิ้มจิ้มมา รู้แต่เนี่ยเป็นข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะ แป้งนานแค่นั้นอันนี้อะไร
นี่ไก่เปรี้ยวหวาน
อันนี้
พ่อเราสั่งไก่เปรี้ยวหวาน
จริงเหรอมันชื่อเมนูเหรอไก่เปรี้ยวหวานแล้วเนี่ย
แต่ภาษาอินเดียไม่รู้
อันนี้เป็นไข่ใช่ป่ะ
เหมือนจะเป็นไข่นะ
เขาบอกว่าเป็นชีสเหรอ
ต้องลองมากินเองไข่อินเดีย
แต่ทุกอย่างที่เป็นอาหารอินเดียทุกอย่างล้วนมีกลิ่นเครื่องเทศ
แต่กูว่าไม่แรงเท่าไหร่นะ
พอกินได้
มันกินได้
แต่เขาแบบ ต้องแบบ
หรือว่าเขาปรับมาวะ
เขาต้องมีน้ำตาลหน่อยนะเขาต้องปรุงหน่อยนะ
ไม่รสมันจะเปรี้ยวๆหวานๆทุกอันเลยเนาะ
หวานแล้ววะกูเค็มอย่างเดียว
เออเค็มเค็ม
แต่อันนี้
ไปทั่วเลย
มันมีอันนึงแบบเปรี้ยว
เปรี้ยวด้วย
เออเปรี้ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
ให้ซูมดูใกล้ๆว่าเม็ดข้าวเขาเป็นยังไง
มึงฟังนะ
เขาส่ง
ห่อแล้วไปกินอีก2 มื้อก็อิ่มนี่วางไว้เลยค่ะ
อันนี้คือแป้งอีกอันนึงข้างในเป็นแบบเนื้อไก่
อุบาทมากนี่แม่ไข่
อันนี้คือฉีกมาแล้วแบบเนื้อไก่คือแป้งอันนี้ อันนี้มัน recommend นี่ที่มึงสั่ง เออเมื่อคืนนี้
แต่ต้องรีบกินนั่นเหนียวแล้ว
ชิมนี้
เท่าไหร่ดี
ก็จืดๆเหมือนเดิมใช่ไหม
ยิ่งอันเนี้ย
สิ่งต้องห้ามมันก็คือพริกแกงก็ห้ามเย็นนี้
ป๊อปป๊อป
นิสัยดีอ่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอาหารอินเดียของเราวันนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะลองทานเนี่ยก็มาได้ที่คลองโอ่งอ่างนะคะชื่อร้านว่าอะไรคะคุณวาวา
ชื่อร้านว่า
มาม่ารีสอร์ท
ก็ส่งมาให้กูแบบ ตลอดเหมือนกูดูไม่เป็นคนไม่มีความรู้
เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าอยากจะลองชิมก็มาได้นะคะที่คลองโอ่งอ่างนะคะชื่อร้านอะไรคะคุณวาวา
ชื่อร้านกูก็ยังจำไม่ได้
ชื่อร้านมาม่ารีสอร์ทร้านดัง
แต่ว่าถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์นะก็คือจะต้องมีการแบบว่าโทรจองก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาแล้ว
มันจะต้องมารอหน้าร้านเนาะ
ใช่แต่ถ้ามีเสือก็สามารถมานั่งคุยได้
เขามีโต๊ะให้ค่ะ เขาจะมีโต๊ะออกมาหน้าร้านแต่ว่าถ้าเกิดแดดลงก็คือต้องทรมานนิดนึงเพราะต้องนั่งกินกลางแดดเบาๆเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะมาแบบเบาๆแบบให้หิวอาหารอินเดียนิดนึง
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดูจ้ะ